ที่เขาได้กันครับ ที่เขาได้กันนะเมื่อกี้ที่ผมเปิดกล่องกล่องดูอะ เน็ตไม่ดีเหรอวะ ใครยิงยางกูเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนั้นใครวะ ใส่ชุดเหมือนเพิ่งมา
เฮ้ย
เสียงเหี้ยเซิร์งเหรอ
เอาเดี๋ยวครับลุง
อ้าวไอ้บอล
ครับ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ครับลุง
อะไรวะอะไรไม่เหมือนที่คุยวะ
เปล่าเปล่าลุงไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เปล่าเปล่าเปล่าลุงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รถกูยาง
ครับไม่มีอะไร
ครับไม่เป็นไร
แตกไอ้เหี้ยมีกล่องซ่อมปะ
เอาใครทำมาลุงอะเลขเลขอะไรครับ
อ๋อ
ว่า
เลขอะไรครับ
กูรู้แล้ว
ลุง
กูรู้แล้วไอ้เหี้ย
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรครับลุงเลขอะไร
โอ
พวกมึง้
ครับ
ย
ลุงเลขอะไรครับลุงเลขเลขอะไรเลขอะไร
เล ขสามเจ็ดสี่สามเจ็ดสี่ไอ้เหี้ยโอชานาเกิดแน่นอนไอ้สัตว์
แหมไอ้เหี้ยเอ้ยใครมันรับลุงวะเนี่ย
มึงเอง
ไม่ใช่ครับผมจะทำทำไมล่ะ
เดี๋ยวไปลุงเข้าไปลุงเข้าไปเอ้ยนี่ใครอ่ะพี่เซิร์ฟเหรอ โอ้เป็นยังไงพี่กลับมากลายเป็น
เอ้ย
ไอ้เซิร์ฟทำไมหัวมึงดำอ่ะ
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวต่อก่อนเมืองพักเมืองพัง
เอางี้เดี๋ยวผมจะทำให้หัวพี่หายดำไหมนี่
กูจะตายไอ้บอลกูจะตายสัตว์อย่าฆ่ากู
นี่เอาเหรอ
เออ
มันไม่กล้าทำอะไรมึงหรอกบอล
ลุงทำอะไรอ่ะ
ขึ้นมาดิ
เขาเขาไม่กล้าอยู่แล้วครับลุงตอนนี้ผมกำลังยึดอำนาจ เจ เค ทุกคนอยู่ตอนนี้
โอเค
สู้นะครับ
ลุงทำอะไรอ่ะ
หาเงินอยู่ ทำไมอ่ะ
อ่าไม่ทำอะไรผมยังงงอยู่เลยว่าผมจะเอาไงต่อกับชีวิตผม ผม ผมกำลังทำใจไม่ได้ลุงผมมีเรื่องเครียดมากเลยตอนเนี้ย
อะไรวะอ่ะเอานี่ไป
เครียดสุดๆเลย คือ ตั้งแต่ผมเข้าเมืองมาเนี่ยผมยอมรับได้หมดทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะหมูหายหรืออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือ
อ่า อ่า
ผมไม่กล้าทิ้งกุญแจไอ้หน่วย
กุญแจอะไร
อาแปดอ่ะ
อ๋อ
ฮัลโหลไหน
เอาลุงอยู่
ตี
ครับเนี่ย
ข้างผมแล้วกัน
อยู่ไหนตีอยู่ไหน
อ้อลุงเหรอ
เรื่องรองอาตีด้วยแล้วกันผมทิ้งเดียว
ลุงลุงลุงเปลี่ยนเบอร์เหรอครับ
โอ้โหไอสัตว์ถามมาได้ไอ้เหี้ย
อ๋อไม่ใช่ไปถึงว่าว่าว่าจำได้เมื่อวานอู้เมมไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เบอร์นี้เบอร์นี้กูไม่ได้เปลี่ยน
เมื่อไหร่อ๋ออ๋อโอเคอ๋อโอเคโอเค
มึงมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูอยู่หน้าร้านเปลี่ยน
โอ้กำลังขับไปลงไปโรงพยาบาลครับไปเติมเลือด
เปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อสอนอ มานี่ก่อนต้องคุยธุระธุรกิจได้มาสำคัญใหญ่มาก
มา ขอเติมเลือดก่อนดีไหมไอ้บอลมันค้าอย่างเดียวเลยเนี่ยเออ
อ่ะเดี๋ยวไปหา ใช่หรอ ไอ้เหี้ยตีโดนไอ้เหี้ยบอลไล่ฆ่าไอ้เซิร์กเร็วๆ เราต้องออกไปช่วย
แป๊บนึงลุง ใส่กั๊กก่อน ไป
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
ไป
แต่งตัว
ชีวิตชีวิตคนเราก็แบบนี้แหละลุง จุดสูงสุดจุดจุดต่ำสุด กราฟชีวิต
เป้าหมายเราต้องไปเลี้ยงหมู
แต่อาตีอ่ะ
อยู่ข้างในมั้งไปดูดิ ไอ้นี่ใครวะเนี่ยอะโหล
ตากล้องเมื่อวานไงลุง
อ๋อโอเค
ฉันไม่อยู่ใน
ลุงเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเหรอ
อ้าวไอ้แจ็ค
ผมตาย
มึงเดินได้เหรอ
ไม่ได้ครับเมื่อกี้ผมเพิ่งฟื้นมาเมื่อกี้เลย
อ๋อโอเคมึงก็ต้องอยู่แบบเนี้ยนะ
ใช่ครับใช้ชีวิตเป็นไปละชิวๆ
โอเค
ถ้าผมถ้าผมเดินหลุดกล้องลุงเมื่อไหร่เนี่ยจบละผมทำอะไรไม่ได้ละ
มึง โอเค อย่าหลุดจากกูแล้วกันถ้าอย่างนั้นอะ
<laughs>
เดี๋ยวกูส่องมึงไว้ตลอดเวลา
ผมมีตังค์อยู่สองล้านเจ็ดแสน
อ่ามึงถ่ายรูป ไม่ไอ้นี่ตอนไอ้นี่มึงมี
สองล้านเจ็ดแสน ไปทำอะไรมาวะน่ะ
ไปรับปรึกษาปัญหาชีวิตมา
เซิร์ก เซิร์กมึงมีตังสองล้านเจ็ดแสนดูของกูไหมมีเท่าไหร่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเป็น ผมมีแสนหนึ่ง
กูมีสิบแปดล้าน
ผมมีเท่าไหร่ อ่าโจ
<laughs>
ลงโชคดีกันเจอกัน
เจอกันเด้อ
ห่างกันแป๊บนึง
มาวันเดียวมีสิบแปดล้าน
เอามันไปจริงเลยสัส
เอารูปตอนนี้สักรูปไหมลุง
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวนี้ล่ะ
ตี
ในโรงบาล
ตี
อืมโอเค
ลุงสวัสดีครับลุง
ตีมีข่าวดี
เมื่อก่อน
อ่ามีข่าว
ว่ายังไงเล่า
ตอนนี้ธุรกิจเรากำลังไปได้ดีกูขายหุ้นส่วนอ่าบริษัท อ่ารถเราไป
ฮะ
ใช่ คือตอนเนี้ยในหุ้นส่วนตอนแรกอ่ะมันมีมึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหม
บริษัท ฮะ
กูแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอะ
ตอนนี้ชื่อ
เราเคยไปคุยกันเสร็จเลิกเรื่องหุ้นส่วนกันตอนไหนเนาะ
ชื่อ
จำว่าไม่เคยเลยนะลุง
ตอนเนี้ยบริษัทชื่อ เอ็ม เค เค Auto Tune
เอ็ม เค เค Auto Tune ย่อมาจาก
ใช่ เป็น เป็นหุ้นส่วนกับ บี บี ซี บี บี ซี ซื้อหุ้นไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
กู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาซื้อมา สิบห้า ล้าน ตอนนี้เงินเรามีอยู่ สิบแปด ล้าน
แล้วตีได้เท่าไหร่เอ่ย
พี่ก็เอาสิบแปดล้าน
สองแสนถ้วนโอเค ชัดเลย โดนโกงไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เดี๋ยวเอาเงินเนี้ยไปลงทุนเดี๋ยวกูก็ให้มึงไงสองล้านก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไง
อืม อืม
เอาไม่เอา
เอา
อ่าโอเคงั้นก็ทุกการ
กำขี้ดีกว่ากำตด
ทุกทุกการจูนรถเราต้องแบ่งให้เขาสี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวไปจดสัญญากับทีซี
โอเคแล้วไหนเขาโอนเงินมายังอันไหนนะสองล้าน
โอนมาแล้ว ไม่เดี๋ยวไปจดไปจดสัญญาก่อนไงแล้วค่อยโอน
สอง ไม่มึงโอนเงินก่อนดิ
ไม่ก็ไปจดสัญญาก่อนแล้วค่อยโอนไง
มันต้อง
กูจะบิดมึงหรือไง
ทำไมล่ะ
ไม่บิด
โอเค
เอ้ยแล้วก็กูลืมไปเดี๋ยวกูต้องไปซื้อเกต
รีบอีกแล้วรีบเอาเงินไปจ่ายมั่วซั่วอีกแล้ว ไอ้ลูกชิ้น
ลุงครับ
อยากจะสอบถามว่า
ยี่ห้านี้เราจะได้ประมูลรถไหมครับลุง
ว่าไง
พอจะมีเงินไหม
ไอ้เฮียอะไรสัตว์
เผื่อจะได้รถลอยพาครับลุง
เงินอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ขอบคุณครับ
มึงเป็นหมอมานานแล้วกูอยากจะขอเงินมึงไว้บ้าง
เลขอะไร เลขอะไร
หนึ่งศูนย์สามศูนย์
ขอด้วยได้ไหมลูกชิ้น คือผมเพิ่งโดนโกงพระมานะ
เห็นแก่ มิตรภาพที่เราได้ร่วมสร้างกันมา
โอ้ยตีพอไอ้เฮียอยากคุยคุยมันเถอะสัตว์
ครับ
อ่าใช่ครับรับจูนรถครับ
เมื่อวานเมื่อวานผมจูนไปแล้วครับ
อ๋อโอเค
ถ้าเจอครั้งหน้า
ขอตังค์หน่อยได้
ครับ
ขอคืนสิบเท่า
ไหม
เดี๋ยวถ้ามี
ได้ไหมโอเคไหม
ถ้าเจอครั้งหน้าจะให้คืนรายเท่าเลย
เอ็มทีทีครับลุง
เออเอ็มพี
ขอตังค์ด้วยได้
อันนี้
อย่า
ไหม
อันนี้ขี้โม
ได้เจอได้เจอกันเลยขอให้โชคดีและ
ได้ไหมครับ
ถ้า เจอครั้ง
คุณหมอ
thank you very much
หน้า ถ้าเจอครั้งหน้าไม่มีก็เล่นเวทมนต์
เวทมนต์คืออะไร
อะไร
มันจะเล่นของใส่พี่อ่ะ
วินการเดียนเลวิโอซา
มันเป็นอะไรของมัน
ตีไม่เต็มอีกเหรอพี่ผมเต็มแล้วเนี่ย
เต็มละโอเคปะ ไปนะจะลง
ไอ้แจ็คแจ็ค แจ็คเร็วแจ็ค